วันนี้เราจะมาคุยกันนะในเรื่อง แท็กติกการโกงนะครับ ผมก็ไม่อยากพูดนะแต่ว่า มันก็ต้องพูดนะครับนะวันหนึ่งมัน จะเกิดอะไรขึ้นก็ช่างนะครับ ผมอาจจะไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้ ก็ได้นะครับ นี่ก็จะ เป็นหลักฐานกันตัวผมนะครับผมว่าผมไม่มีส่วนร่วมหรือได้ ไปอะไรหรือไปนั่น ผมแค่อยากมีชีวิตของผมอยู่กับลูกกับเมียกับครอบครัวนะครับ ผมแค่อยากย้ายไปที่ทำงานนะครับ นะ ไม่ต้องมาวุ่นวายกับชีวิตผมนะครับผมก็อยู่ของผมไป อยู่รอเพื่อเกษียณไปนะครับ ผมก็ทำงานไป ชีวิตมันก็มีแค่นี้แหละครับท่านผู้ชม นะครับเกิดแก่เจ็บตาย ที่ที่คนเราไปเยอะที่สุดนะครับที่ผมไปสัมผัสมาแล้วนะครับ ก็คือโรงพยาบาลนะครับ กับดูหมอลำ มีสองที่นะครับ แต่หมอลำก็ไม่ได้ดูตลอดนะครับนะดูเป็นช่วงเป็นฤดูกาล แต่ โรงพยาบาลที่ผมไปเนี่ยผมไปสอง ครั้งแล้วเมื่อวานเนี่ย คนเยอะมากนะครับทุกวัน นะครับ ก็เห็นใจหมอนะครับในการรักษาคนป่วยคนไข้นะครับนะ คนไข้เยอะมาก จำหมอนี่จำคนไข้ได้ ไม่เพียงแค่จำคนไข้ได้จำประวัติคนไข้ได้ต้องสร้างประวัติคนไข้นะครับ ก็ขอร้องว่าพ่อแม่พี่น้องบ้านเรานะครับนะ อย่าไปโจมตีหมอหรือพยาบาลเลยนะครับ ผมเห็นสภาพแล้วนี่ก็โอ้สงสารเขานะครับ คนนี่เยอะนะครับทั้ง ทุกโรงพยาบาลเลยนะครับ นะ ก็ขั้นตอนระเบียบของเราเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นนะครับ นะ มันกลับเป็นอย่างนั้น มันก็ต้องมานั่งซักประวัติกันนะครับกว่าจะซักประวัติกว่าจะตรวจเลือดกว่าจะ ความดันวัดความดันวัดความส่วนสูง นะครับกว่าจะไปสัมภาษณ์กว่าจะไปรอหมอ นะครับ มันค่อนข้างจะนานนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ผมเจอกับตัวเองนะครับ จากไปตั้งแต่เช้านะครับ กว่าจะ หมอจะเรียกอีกทีนะครับ4 โมงเย็น นะครับกลับบ้านเกือบ5 โมงเย็นนะครับ แต่ว่าเรากลับค่ำนะ เรายังรู้สึกว่าเราลำบากนะครับ แต่ที่จริงหมอนั้นลำบากกว่าเราเยอะนะครับเพราะว่า หลังจากเขาตรวจเราเสร็จนะครับตั้งแต่เช้าจนเย็นนะครับ รอบดึกต้องไปเข้าเวรอีกนะครับเวรกะดึกเวร EMS เวรอะไรไปนะครับ นะ หมอก็อาจจะได้พักผ่อนช่วงนี้บ้างนะครับนะเพราะว่า มันทำงานทั้งวันทั้งคืนนะครับบางคน36 ชั่วโมงอย่างนี้นะครับ ก็คือก็อาศัยกะรอบดึกช่วงที่ เข้าเวร EMS นี่แหละนะครับงีบ นะครับ นะ บางครั้งเราถึงเห็นว่าเราไป มีเคสที่ไปดึกๆแล้วไม่เห็นหมอเนี่ย มัน ก็น่าจะลักษณะนั้นนะครับหมอเขาน่าจะพักนะครับเพราะว่า มันทำงานติดต่อกัน36 ชั่วโมงนะครับนะ แม้แต่คนเขาเด็ดดูด แม้แต่คนเสพยาบ้ามันก็ยังไม่ได้ ทำงานเยอะขนาดนั้นนะครับคนเสพยาบ้าเนี่ยมัน ไปตามเพราะ ฤทธิ์ของยาบ้านะครับมันถึงจะอยู่ได้นานนะครับแต่คนปกติที่ต้องทำงานเนี่ย โดยไม่มีสิ่งสารกระตุ้นเนี่ย ทำได้โดย36 ชั่วโมงนั่นคือผมสอบถามดูหมอนะ หนักถือว่าทำงานหนัก หนักงานหนักงาน ไม่ใช่นั่งเข้าเวรเหมือนยามนะครับ ยามนึงก็นั่ง ให้ครบชั่วโมงนั่นก็ยัง ก็ถือว่าหนักนะครับผมเคยเข้าเวรเข้ายามนะครับผมว่ามันก็หนักอยู่นะครับ แต่ที่หนักก็คือ หมอเนี่ย ต้องมาตรวจคนไข้นะครับทั้งตรวจคนไข้ทั้งถามคนไข้สอบถามอาการจ่ายยาแจกยานะครับ แล้วก็ต้องได้พิมพ์คอมด้วยนะครับ ลงรายละเอียดข้อมูลประวัติของคนป่วยหรือคนไข้นะครับลงในระบบ นะครับจะทำอยู่อย่างนั้นแหละ นะครับเวลาพักก็16 ชั่วโมงนะครับ คือทำงาน36พัก16เนี่ย มัน ถือว่ามันก็กินสุขภาพนะครับนะครับผมก็ มีอาการ ป่วยเหมือนกันนะครับนะป่วยเป็น น่าจะเป็นไบโพล่านั่นนะครับผม ก็คือต้อง ขอโทษแล้วก็สารภาพกับพ่อแม่พี่น้องนะครับ นะก็ยังไงก็ฝาก เป็นกำลังใจให้ผมดูคลิปผมเหมือนเดิมนะครับผม มันโรควันนี้มันหายนะครับมันเสกโลโซมันก็ยังหายนะครับผมก็อยากหายนะครับแต่วันผมก็ไม่ได้เป็นบ้าไป ดูด กัญชาดูดอะไรโชว์มันไอเสกโลโซหรอกครับ เพราะหน้าตามันเนี่ยมัน ก็ต้องรักษาหน้าตารักษาภาพพจน์บ้างนะครับ น่าจะทำเหมือนเสกโลโซ ก็คงจะไม่ได้นะครับ ก็ มันไม่ได้หนัก นะครับแต่ก็อยู่ ในขั้นที่ต้องเฝ้าระวังนะครับบางทีก็ มีอาการซึมเศร้า เข้ามาร่วมด้วยนะครับ เรื่องพวกนี้นะครับ บางทีก็เครียดไปเลยซึมเศร้าไปเลย บางทีก็ดีใจมาก ดีใจไปเลยนะครับนะเวลาดีก็ดีสุดๆนะครับ ถึงขั้นร้องรำทำเพลงนะครับ นะ ผมก็ไปเช็คไปตรวจอาการมาแล้วนะครับหมอเขาก็ให้ยานะครับผมก็ต้อง รับสารภาพว่า มันป่วยนะครับทุกคนมีโอกาสป่วยนะครับ บางคนไม่รู้ตัวนะครับ ป่วยเป็นคนละอย่างบางคนเป็นโรคตับความดันเบาหวาน นะครับอย่างนี้ ผมก็จะมีอาการเสริม <laughs> เป็น ตับ อักเสบนะครับ หมอก็แนะนำให้ เลิกงดเหล้านั่นแหละนะครับอาการตับอักเสบนะครับนะก็หมอก็ให้ยามากินนะครับเราก็ทานก็รู้สึกว่ามันก็ปรับ เคมีในสมองของเรานะครับนะเราก็จะ รู้สึก ที่เป็นรู้สึกดีขึ้นนะรู้สึก ไม่มองคนเป็น ศัตรูหรืออะไรเขาจะมองคนเป็นมิตรขึ้นนะครับเราก็คือ จิตใจเรามันจะสงบขึ้นนะครับนะ คือที่สำคัญเนี่ยคือ ถ้าพ่อแม่พี่น้องเป็นเหมือนผมเนี่ยมีอาการกระวนกระวายกระส่ายกระสับ ตับพิการหรือกินข้าวไม่ได้เนี่ย ให้ใช้วิธีไปสวดมนต์ นะครับไปวัดสวดมนต์ทำบุญนะครับผมไป วัดไหว้พระก็กลับมาก็รู้สึกดีนะครับรู้สึกแบบที่ไม่ แบบว่า หมอหรือพยาบาลนี่รักษาไม่ได้นะครับเพราะว่า สิ่งที่จะรักษาเราคือจิตใจของเรานะครับเหมือนที่อาจารย์เบียร์ แกแนะนำนะครับเอาธรรมะเข้าข่มใจนะครับ สิ่งที่จะเหนือจาก ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็คือใจเรานะครับนะการเอาชนะกิเลส การไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับ เอาสิ่งอโคจรนะครับสิ่งที่ผมพลาดคือผมไป ดื่มเหล้าดื่มเบียร์นะครับแล้วก็พลาด นะครับ มันสิ่งที่อโคจรคือเหล้าเบียร์นี่เขาห้ามดื่มอยู่แล้วนะครับเพราะว่าดื่มแล้วก็ ยัง ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นะครับนะ ทุกคนก็เลย ควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับรวมทั้งผมนะครับนะบางครั้งก็ ได้สร้างความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงนะครับ นะผมก็ ขอกราบ ขออภัย FC ทุกท่านนะครับหวังว่า ทุกคน จะยังรักผมอยู่นะครับยังจะ เฝ้าติดตามคลิปของผมอยู่นะครับนะ ชอบให้ผมทำแนวไหนครับทำกินกับข้าวทำ อะไร แบบไหนก็บอกนะครับนะหรือชอบแบบสไตล์ตลกนะครับ ก็ นะครับขอขอบคุณคุณวันประภัยนะครับ ที่เข้าใจนะครับ นะว่า พวกนี้มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ทุกคนเกิดมามันก็เกิดแก่เจ็บตายป่วยต้องไปหาหมอนะครับ อยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกติ ตอนชีวิตเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ย เดินห้างนะครับนะคุณจะเดินห้างตลอด แต่พอชีวิตเริ่มแก่เริ่มสูง วัยเนี่ย คุณก็จะเดินโรงพยาบาลเป็นประจำเลยทีนี้ ที่ผมเห็นเนี่ยก็คือ ว่าส่วนมากก็จะเป็นผู้สูงอายุนั่นแหละ60 50 60ส่วนใหญ่นะครับ เดี๋ยวนี้ไปเดินนั่น โรงพยาบาลเป็น มันเป็นสวนหลังบ้านเลยนะครับไปเดินเที่ยวเดินอะไรนะครับ ก็ไปตลอดนะครับไปโรงพยาบาลเมื่อสูงอายุแล้วนะครับชีวิตก็จะไป หมกมุ่นหรือ คลุกอยู่กับโรงพยาบาลนะครับนะ เราก็จะไปเที่ยวที่โรงพยาบาลนะครับถ้าเป็นคนหนุ่มคนสาว ที่มีร่างกายแข็งแรงนะครับ ก็จะไปกินเหล้ากินเบียร์อะไรนะครับไปตามแหล่งอโคจรของเขานะครับตามวัยนะครับ แต่ถ้าเราอายุแล้วนะครับมาแล้วเราก็จะ ไปที่โรงพยาบาลนะครับผมไปเนี่ย ผมก็นึกว่าคนจะไม่เยอะนะคนเยอะมากนะครับที่ไปบริการนะครับ นะ เยอะมากนะครับโอ้โหสุดยอด นะครับเราก็คิดว่าเราจะ เป็นอาการอย่างนี้แบบเดียวนะครับเราควบคุมตัวเองไม่ได้นะ เกินลิมิตแล้วนะถึงขั้นว่าเรา จะทำร้ายตัวเองหรือจะไปทำร้ายคนอื่น นะครับบางทีก็ ผมไม่ได้เสพยาหรืออะไรนะครับ ผมจะแจ้งเลยว่าผลตรวจเลือดก็ปกติหรืออะไรนะครับ แต่มันเป็นเพราะอารมณ์บางทีมันเครียดเรื่องงานนะครับ สะสมเรื่องงานมาด้วยมันหลายอย่าง ก็ผมโดนหลายอย่างงาน ทั้งงานตัวเอง ที่รับผิดชอบทั้งงานคนอื่นที่เขาโยนมาให้รับผิดชอบนะครับ นะแต่ละงานหลวงแต่ละอย่างเนี่ยมัน ทำเล่นไม่ได้นะครับทำเล่นๆก็ติดคุกหมดนะครับ บางทีผมก็เครียดนะครับก็แล้ว กว่าจะงานกว่าแต่ละตัวนี่จะออกมานี่ก็ต้อง สแกนสกรีนอย่างมหาศาลนะครับ เพื่อไม่อยากให้มันพลาดนะครับ คือผมก็อยากจะพูด ให้ทุกคนทราบว่า ถ้าวันหนึ่งผมพลาดหรืออะไรนะครับนะ หรืออาจจะโดนเขากลั่นแกล้งนะครับ ว่าผมหมดประโยชน์หรือหาประโยชน์อะไรให้เขาไม่ได้นะครับ ก็อาจจะแกล้งผมนะครับ ผมก็จะแจ้งให้ทุกคนทราบไว้ตรงนี้เลยนะครับ ว่า ผมนะ มันหนักหนาสาหัสนะครับจริงๆไม่ได้นั่นหรอกแต่มันโดนกดดันนะครับ มันก็เลยเกิดความเครียด นะครับ นะทุกคนอยากมีความสุขนะครับ อยากใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนั่นแหละ แต่ระบบราชการมันเป็นอย่างนี้นะครับ เราเปรียบเสมือนหมาล่าเนื้อ ถ้าหมดประโยชน์เขาก็จะ เอาเรา ไป ทำเนื้อแดดเดียวนะครับนะอันนี้ก็คืออันตรายนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในภาวะแบบนั้นนะครับ นะเขาจะเอาผมไปทำเนื้อแดดเดียวนะครับ นะ บางทีผมก็ต้องป้องกันตัวนะครับนะ ธรรมชาติของคน นะครับ ถ้าเราคิดว่าเขาไม่เป็นมิตรเป็นอะไรเราก็ เศร้าใจนะครับท่านผมยอมรับว่า มันเศร้าใจนะครับนะทำดีทำอะไรแล้ว งานก็มีแต่เราทำทุกอย่าง ทุกตำแหน่ง8ตำแหน่งนะครับ ในคนเดียว คนคนเดียวทำ8ตำแหน่งมันทำไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นตำแหน่งงานผู้บริหารหรือบอสเนี่ย คุณจะทำกี่ตำแหน่งก็ได้ครับ เพราะว่าคุณสั่ง คุณมีหน้าที่สั่งเขา มันแค่สั่งแล้วก็จบ แต่คนที่เป็นคนปฏิบัติเนี่ยจะทำยังไงใน8อย่างในเวลาเดียวกัน หนึ่งหรือสมมุติว่าจะพาลูกน้องไปขุดหลุมขุดบ่ออะไรเงี้ย กูต้องทำยังไงต้องหามีดหาเสียม หาคน หาจอบ แล้วก็ต้องใช้แรงงานอะไรคนขุดไหม มันลึกไหมไอ้ที่ไปขุด ขุดแล้วเหนื่อยไหมลูกน้องอยากแดกน้ำไหมอยาก กินเครื่องดื่มไหม อะไรมันก็จะมาลงที่เราหมดเลย เราต้องรับหมดเลย นะ หลังจาก งานด้านภาคสนามเสร็จ ก็ต้องกลับมาทำงานเอกสารอีกนะครับ ไม่ได้หยุดได้หย่อนนะครับ ลูกน้องหรือคนช่วยผู้ช่วยไม่มีนะครับ ผมไม่มีผู้ช่วย ที่จะมาทำงานเอกสารนะครับ เป็นข้าราชการแต่ว่าไม่มีลูกมือนะครับนะทุกตำแหน่งเขาต้องมีผู้ช่วยนะครับ ผู้ช่วย ก็เพื่อช่วย ในด้านเอกสาร การธุรการ ส่วนผมมีหน้าที่ปฏิบัติ ผมก็ต้องพาลูกน้องไปทำงานไปลุย วันนี้ไปตัดไม้ตัดหญ้าไป ต่อเสาไฟไปอะไรไปนะครับ บางทีมันทำในเวลาเดียวกันไม่ได้นะครับ ทีนี้พอเราทำแบบนั้นไม่ได้ในเวลาเดียวกันมันเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เอามึงกูใช้มึงแล้วมึงทำไมไม่ทำแค่นี้มึงทำไม่ได้เหรอมึง อย่างนั้นอย่างนี้เอา ผมก็ถามว่าเอาเฮ็ดซ้ำนี่เฮ็ด ข้อยเฮ็ดบ่ได้แต่ซุมเจ้าเฮ็ดได้บ่มัน สุดท้ายมัน ก็มาลงอยู่ที่เราเหมือนเดิมเราก็ต้องได้ทำให้เหมือนเดิม นะ ลูกน้องไม่เคยด่าลูกน้องผมไม่ด่าลูกน้อง แต่ให้กำลังใจกันในการทำงาน บอกได้ทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ ไม่ต้องทำเราเข้าใจกัน บางอย่างก็ คิดหาวิธีใหม่ วิธีนี้คือเราใช้วิธีนี้แล้วมัน เปลืองคนเปลืองพลังงานเปลืองงบประมาณ เราก็คิดหาวิธีใหม่นะครับ ทำ มันก็ถ้ามันถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้ มันก็สำเร็จเหมือนกันก็มันก็สำเร็จ นะครับนะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้วิธีนั้น นะครับเราก็ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเจ็บทีนี้ เราก็ต้อง ใช้สมองพลิกแพลงไปเยอะนะครับนะนี่แค่งานด้านเดียวนะครับ ที่งานที่มัน108อยู่นี่ มันแล้วมันจะขนาดไหน ถ้านั่งเรามีหน้าที่นั่งพิมพ์เอกสารอย่างเดียวมันก็จบพิมพ์แล้วก็แล้ว นะครับมันมีภาคปฏิบัติมาร่วมด้วยแล้วก็เราทำงานกับลูกน้องด้วย ลูกน้องหิวข้าวหิวน้ำ ใครล่ะครับ มีแต่ผม เงินผมโจกทั้งนั้น แล้วผมเอาอะไรแดก ผมถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วผมถึงจะเลี้ยงลูกน้องได้ทุกวัน นะ เขาไม่คิดอย่างนั้นไงเขาคิดว่าโอ้ เอาแต่ผลประโยชน์เอาแต่มองเจ้าของได้ ตรงไหนตัวเองได้ก็เอา ประโยชน์ตัวกูได้กูเอาแต่ที่จะ support เพื่อนหรือลูกน้องไม่มี นะครับขนาดเหล้าขวดเดียวก็ไม่กล้าซื้อ ให้ลูกน้องกินนะครับ นะ มีแต่ผมนะครับ ถามว่ามันผิดไหมมันก็ผิดถ้ากินเหล้านะ แต่มันก็ทำไมทำได้ง่ายๆได้นะครับมันก็ว่า บางทีมันก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะครับธรรมชาติของคนอีสานเนี่ย มันก็ดื่มอยู่แล้วนะดื่มแต่ก็เราก็ไม่ได้ว่าให้มันดื่มให้มันเมา ดื่มเพื่อกระตุ้น ให้มันทำงานได้นะครับนะ ก็คงหวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจผมนะครับนะก็ติดตามคลิปผมหน่อยเวลาผมทำคลิปสั้นก็ กดไลค์กดแชร์หรือดูให้ผมหน่อยนะครับ นะผมก็จะพยายามทำประจำนะผมรักและคิดถึงทุกคนนะครับ ถึง FC ทุกคนนะครับนะ ถึงผมจะเป็นคนอย่างนี้แต่ผมรักคนจริงนะครับผมเป็นประเภทซีเรียสนะครับ ถ้ารักใครจริงก็รักนะครับ ถ้าเกลียดมากก็เกลียดมากนะครับผม เป็นอย่างนั้นนะครับ ทุกคนจะรู้ดีนะครับ นะ บางคนที่มาใหม่เข้ามาทำงานใหม่ไม่รู้นิสัยใจคอผมนะครับ ก็พยายามจะ ปีนเกลียวหรือพูดให้ผมนะครับ ดูถูกผมนะครับ ผมก็ถามว่าผมอยาก จะฆ่ามันไหมนะครับ มันความคิดมันไปแล้วล่ะจะฆ่าคนแต่มันเรา คงไม่ทำ นะครับ เรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ ปล่อยวางไปนะครับ แต่บางครั้งมันก็ ไม่ควรพูดนะครับนะมันเราไม่ได้ ลึกซึ้งกันขนาดนั้นว่า ถึงขนาดจะ ไป เอ่ยชื่อพ่อล้อชื่อแม่กันได้ ถ้าสนิทกันขนาดนั้นมัน ก็ไม่ได้ว่านะครับ ก็เป็นแค่เพื่อนร่วมงานก็ บางอย่างก็ควรละเว้นไว้นะครับนะ ก็ พูดบางอย่างก็หยอก ก็หยอกกันได้นะครับ ในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ ถึงขั้นจะตบหัวนะครับ นะ มันก็อันนี้ก็เกินไปนะครับนะ หยอกกันได้นะครับนะแต่อย่าถึงขั้น ตบหัวนะครับ ขอร้อง ผมรักทุกคนนะครับนะปกครองรักลูกเมียนะครับ ผมจะประกาศไว้ตรงนี้ว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับผมนะครับ ก็ ขอให้อย่ารังแกลูกกับเมียผม ถ้าผม เป็นคนชั่วคน อัปปีหรือคน เนรคุณคนนะครับ ก็ขอให้ลงโทษผมอย่างเดียวนะครับ ลูกเมียผมไม่เกี่ยวนะครับ วันนี้ขอฝากไว้นะครับ ขอบคุณครับ